ร่ำไห้เขียนพินัยกรรมไว้ให้ลูก น้องทาเรีย ลูกสาวครึ่งไทยอเมริกัน ของน้ำฝนกุลณัฐ ฉายแววสวยถอดแบบแม่ กลายเป็นแม่บ้านเต็มตัวสำหรับนักแสดงดีกรีคุณแม่ลูกหนึ่ง น้ำฝนกุลณัฐ ที่ตอนนี้มีลูกสาวชื่อน้องทาเรียวัยห้าขวบ ที่ก็เรียกได้ว่าสวยถอดแบบคุณแม่มาเลย ล่าสุดน้ำฝนกุลณัฐก็ได้จูงมือลูกสาวคนสวยมาเปิดใจครั้งแรก เล่าถึงวินาทีที่ตรวจพบก้อนเนื้อก่อนเตรียมพาลูกไปอยู่อเมริกา โดยเธอเล่าว่าไปตรวจร่างกายหลังจากที่ไม่ได้ตรวจมาสองปี พอตรวจเสร็จคุณหมอก็บอกว่ามีก้อนเนื้อตรงหน้าอก ซึ่งโอกาสที่จะเป็นก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็คิดมาก ซึ่งกว่าจะได้เอาชิ้นเนื้อไปตรวจก็ต้องเว้นระยะกว่า เจ็ด วัน เนื่องจากกินวิตามิน ซึ่งในช่วง เจ็ด วันนี้เครียดมาก รู้สึกเป็นห่วงลูก เพราะลูกยังเล็กอยู่ เรียกได้ว่ากอดลูกน้ำตาไหลเลย แล้วก็นั่งจดรหัสทุกอย่าง ทรัพย์สินว่ามีอะไรอยู่ไหนบ้าง เหมือนการทำพินัยกรรมเลย และน้ำฝนก็ยังได้เผยอีกว่า ไม่ปีนี้ก็ปีหน้าที่ครอบครัวจะต้องย้ายไปอยู่อเมริกาแล้ว ทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับน้ำฝนกุลณัฐผ่านทุกเรื่องราวไปได้ด้วยดีค่ะ